โค้ชบอยอำลาตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนเดอะแรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดประกาศผ่านเว็บไซต์สโมสรว่าโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่สโมสรและทีมงานได้วางเอาไว้ บีจีปทุมค่ะเพิ่งออกไปแพ้แทมปิเนสโลเวอร์ของสิงคโปร์ในศึก AFC Champions League 2 ที่บิชานสเตเดียมด้วยสกอร์1-2 ส่งผลให้เดอะแรบบิทยังไม่มีคะแนนจากการลงสนาม 2 นัดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 18 กันยายน BG เปิดปทุมธานีสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของโปฮังสติลเลอร์อย่างไรก็ตามสุดท้ายทีมจากเกาหลีใต้เป็นฝ่ายบุกมาคว้าชัยด้วยสกอร์1-0 ล่าสุดสโมสรค่ะได้แต่งตั้งวลาดิเมียร์ วูโจวิสผู้ช่วยผู้ฝึกสอนขึ้นมารับหน้าที่รักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนโดยโปรแกรมนัดต่อไปในศึก BYD ซีไลออน 6 ลีก 1 จะต้องบุกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมนี้สำหรับผลงานการคุมทีมของโค้ชบอยค่ะรวมทุกรายการอยู่ที่ 20 นัดนับตั้งแต่ขึ้นมารักษาการแทนแอนโทนีฮัสซันซึ่งแบ่งเป็นชนะ 8 เสมอ 5 และแพ้อีก 7 นัดด้วยกันค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN